ต้องผ่านการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายและได้รับอนุญาตให้เข้าสู่ห้องสอบเมื่อมีอุณหภูมิร่างกายต่ำกว่า 37.3 องศาเซลเซียสครับ นอกจากนี้สนามสอบแต่ละแห่งนะครับยังจัดห้องตรวจแยกโรคอย่างน้อย 3 ห้องเพื่อรองรับผู้เข้าสอบที่มีอาการไข้และไอขณะทำการสอบแถลงการเสริมนะครับว่าปีนี้นั้นมีผู้สมัครสอบประมาณ 10.71 ล้านคนเพิ่มขึ้น 400,000 คนจากปีก่อนหน้า ทั้งนี้การสอบแข่งขันเข้ามหาวิทยาลัยระดับชาติประจำปีนี้นะครับจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 7 ถึง 8 กรกฎาคมช้ากว่าปกติ 1 เดือนสืบเนื่องจากผลกระทบของโควิด -19 ระบาดครับนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดนะครับในการเตรียมคุมเข้มการสอบเกาเขาที่จะมีขึ้นในสัปดาห์หน้านี้ครับคุณอนันทพงศ์และคุณผู้ฟังครับ
มาที่ฝั่งประเทศไทยกันบ้างนะครับก็ยังอยู่ที่เรื่องของการศึกษาอย่างต่อเนื่องหลังจากที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความพร้อมของโรงเรียนต่างๆครับโดยดร.อำนาจวิชยานุวัฒน์เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็กล่าวถึงการประเมินภาพรวมของโรงเรียนหลังจากเปิดภาคเรียนที่1ในวันที่1กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับว่าก็มีการประเมินทั้งหมดแล้วนะครับพบว่าสามารถจัดการเรียนการสอนได้ตามปกติ 5,314 แห่ง แล้วก็มีการเรียนการสอน on air และออนไลน์อีกประมาณ 23,833 แห่ง ซึ่งก็มอบหมายให้ผู้บริหารนะครับลงพื้นที่ตรวจสอบโรงเรียน ส่วนใหญ่ก็ไม่เจอปัญหาอะไร แต่จะเน้นเรื่องของความปลอดภัยจากนักเรียนเป็นหลัก ทั้งการให้ล้างมือบ่อยๆ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา มีการวัดอุณหภูมิและเว้นระยะห่างทางสังคม ก็ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองเป็นอย่างดีนะครับในเรื่องของการให้รักษาความสะอาดด้วย ซึ่งเลขาธิการกพฐ.ก็กล่าวด้วยนะครับว่าการประเมินผลโรงเรียนนะครับหลังจากเปิดภาคเรียนนั้นก็ได้ให้คณะกรรมการส่วนกลางลงพื้นที่และสรุปประเมินผลในทุก2สัปดาห์ และนอกจากนี้นะครับในเรื่องของโรงเรียนไหนที่มีความเสี่ยงกรณีที่มีนักเรียนติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ผู้ที่จะทำหน้าที่ประเมินนะครับก็จะให้สพฐ.นะครับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานประสานงานกับสาธารณสุขจังหวัดหากพบว่ามีเด็กที่มีอุณหภูมิสูงเกินกว่า 37.5 องศาเซลเซียสหรือเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับก็จะส่งไปยังโรงพยาบาลเพื่อตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด -19 ทันทีพร้อมรายงานไปยังคณะกรรมการควบคุมโรคประจำจังหวัดเพื่อให้ประเมินการดำเนินงานความปลอดภัยของเด็กรวมถึงมาตรการปิดโรงเรียนด้วยนะครับซึ่งส่วนตัวก็คาดหวังว่าในเรื่องของการเรียนนะครับผ่านระบบ on air ทีวีดิจิทัลแม้ว่าอาจจะไม่เทียบเท่ากับการเรียนภายในห้องเรียนแต่ก็หวังว่าจะมาใช้เป็นประโยชน์ได้มากขึ้นด้วยและก็พูดถึงการระบาดครั้งนี้ด้วยนะครับว่าจะทำให้ทุกคนเข้าใจในการเรียนออนไลน์และ on air กันมากขึ้นด้วยครับนี่ก็เป็นในเรื่องของการศึกษาในประเทศไทยช่วงที่เชื้อไวรัสโควิด -19 ระบาดแบบนี้ด้วยครับคุณจิมครับ
ใช่แล้วครับคุณนันทพงศ์และคุณผู้ฟังครับ
ทั้งหมดนี้ก็คือรายการสานสัมพันธ์ไทยจีนในวันนี้คุณทิมสันตะสมบัติจากสถานีวิทยุ CRI กรุงปักกิ่งและผมณัฐพงษ์ม่วงพินจากสถานีวิทยุจุฬาขอบพระคุณผู้ฟังทุกท่านสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
SciFind ค้นแบบวิทย์คิดแบบอาจารย์เจษ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับผมรองศาสตราจารย์ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ครับอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับหรืออาจารย์เจตที่หลายๆท่านเรียกกันนะครับก็มาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะครับช่วงเย็นวันศุกร์นะครับเดินทางกลับบ้านนะครับสังเกตว่าวันนี้รถเริ่มติดขึ้นเรื่อยๆแสดงว่าหลายๆท่านก็เริ่มทำงานกันมากขึ้นแล้วก็โรงเรียนเริ่มเปิดด้วยใช่ไหมครับอันนี้เป็นรายการสดนะครับ <laughs> ครั้งที่แล้วลืมแนะนำว่าเป็นรายการสดนั่นเป็นรายการสดนะครับสามารถโทรศัพท์เข้ามาคุยกันได้นะครับที่เบอร์ 022183975-7 ครับ 022183975-7 นะครับที่สถานีวิทยุจุฬานะครับแล้วก็จัดรายการถึงประมาณ 5 โมงเย็นนะครับแล้วก็ถ่ายทอดสดนะครับผ่านทาง Facebook Live ด้วยนะครับซึ่งมีคนทักว่า ตอนนี้กำลังไลฟ์แข่งกับอีกรายการหนึ่งหรือเปล่านะครับผมก็บนจอคอมพิวเตอร์ผมตอนนี้ผมก็เปิด2อันดูเหมือนกันดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าใครเห็นบน Facebook คงจะเห็นผมเปิดช่องอะไรดูนะครับก็สวัสดีท่านใน Facebook ด้วยครับที่ Facebook เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะครับ JESSADA DENDUANGBORIPANT นะครับเจษฎาแล้วก็ดีดอกครับก็จะเจอนะครับมีคุณต้นนะครับสวัสดีครับนะฮะวันหลังถ้า มือถือผมเริ่มเสียผมจะไปซ่อมกันที่ร้านนะครับคุณภาคภูมิสวัสดีครับอาจารย์ไลฟ์ตอนช่วงตรงกับช่อง2ช่องหนึ่งเลยนะครับเนี่ยผมก็เปิดอยู่เนี่ยครับ ผมก็เดี๋ยววันนี้คงคุยกันเรื่องนี้ด้วยแต่ผมส่งเข้าไปถามเมื่อกี้ผมเพิ่งคีย์เข้าไปถามก็ว่าผมอยากฟังเรื่องเกี่ยวกับกล้องนะครับเนี่ยคนคุยเรื่องกล้องกันว่ากล้องอะไรยังไงบ้างนะครับอุ้ย ในรายการเขาก็โชว์พอดีเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับ คุณออนจิตตาสวัสดีค่ะสวัสดีครับนะครับ คุณอมรบอก pop filter สไตล์อาจารย์เจต pop filter ไหนหรอ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันครับโอเคครับจริงๆก็คงไม่พ้นเราต้องคุยกันเรื่องที่ผมบอกว่าผมกำลังเปิดช่อง YouTube ช่อง Facebook Live อันหนึ่งด้วยแต่ผมไม่ได้เปิดเสียงเลยไม่รู้เรื่องเป็นยังไงนะครับแต่เขาจับเรื่องตัวกล้องแล้วก็อาจจะพอรู้จริงๆในรายการเองเราก็เคยคุยกันมาจะเป็นปีแล้วด้วยซ้ำนะครับแต่มันเหมือนวนกลับมาช่วงประมาณช่วงนี้พอดีนะครับเกี่ยวกับรายการโทรทัศน์รายการหนึ่งของประเทศไทยเนี่ยครับที่ มีการพูดเกี่ยวกับเรื่องตามหาผีวิญญาณซึ่งรายการแบบนี้มันก็มีอยู่เรื่อยๆครับมันก็ไม่ใช่หมดจากประเทศไทยมันมีเรื่อยๆแล้วก็ สังเกตว่าบรรดาผู้ที่เขารับผิดชอบเป็นกสทช.อะไรเขาก็ไม่ได้เข้ามาดูแลเท่าไหร่มันก็มีหลายช่องหลายรายการเนาะเพียงแต่ว่ามีรายการหนึ่งเนี่ยครับเขาใช้อุปกรณ์นะครับในการที่เขาบอกว่าไปตรวจหาเรื่องของผีวิญญาณได้ แล้วก็ไม่แปลกครับเพราะว่ารายการเชิงแบบที่เราเรียกว่า Ghost Hunter เนี่ยมีมานานแล้วนะครับเมื่อก่อนผมเคยไปด้วยซ้ำนะผมเคยตามทีมคงรู้จักนะครับพี่ป๋องกมลทองพลับเนี่ยครับเคยตามทีมงานเขาไปซ้ำไปจำได้ว่าเป็น โรงงานร้างหรือบ้านร้างเนี่ยกลางทุ่งเลยนะครับตอนตี 2เนี่ยไปหานะครับแต่ว่าก็ไม่เจออะไรนะครับแต่ว่ามันก็ได้เห็นเซนส์ของการที่พยายามใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ฉะนั้นโลกของไสยศาสตร์โลกของความเชื่อกับโลกของวิทยาศาสตร์นี่โดนจับมาเชื่อมต่อกันในช่วงเวลาที่ผ่านมา อาจจะมีการพูดถึงเครื่องอาจจะเป็นเครื่องวัดเสียงที่เราอาจจะไม่ได้ยินแต่ว่าเครื่องมันได้ยินได้หรือว่าอะไรดีความถี่คลื่นบางอย่างเช่นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคลื่นวิทยุแน่นอนเราก็รับไม่ได้แต่ว่าเครื่องรับได้แต่ตอนหลังก็จะมีการพูดถึงเรื่องการใช้กล้องบางอย่างที่บอกว่าถ่ายแล้วเห็นผีวิญญาณได้ ซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนเลยจะเป็นแนวแบบหนังเรื่องชัตเตอร์ใช่ไหมแบบถ่ายปุ๊บแบบฟิล์มแล้วเอาฟิล์มมาล้างแล้วอุ๊ยอยู่มีเงาผมที่ไหลโอ้ยตกใจเลยนะครับ แต่ทีนี้มันจะแจ้งกว่านั้นนะก็คือเป็นลักษณะเหมือนกันในรายการเอากล้องบางอย่างไปถ่ายแล้วก็บอกว่าเห็นในบนจอภาพไหมเป็นเส้นๆขึ้นมาเลยเส้นๆเนี่ยเหมือนคนนะแต่นั้นไปถ่ายเนี่ย ตรงนั้นเป็นอากาศเลยนะหรือเป็นต้นไม้หรือเป็นรูปปั้นหรือเป็นข้าวของแล้วมีลอยๆอยู่ได้ยังไงนะมันมีคนซะหน่อยเส้นๆเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะครับในรายการก็จะมีการเล่าเป็นเรื่องของผีวิญญาณความเชื่อต่างๆซึ่งไม่ได้มีแค่รายการทีวีนะครับแต่ว่าในบ้านเราก็ผมเคยเจออย่างที่อื่นด้วยเป็นพวกสำนักทรงก็เจอมาแล้วนะบอกว่าติดต่อกับเทวดาได้เส้นๆที่ว่านี่คือเขากำลังติดต่อกับเทวดาอยู่ก็มีนะครับ แต่ว่าของพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครคุ้นเคยสักหน่อยกับการดูเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับพวกหนังวิทยาศาสตร์หนังที่ใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกเยอะๆอะไรเดียอเวนเจอร์ที่เราดูกันเนี่ยครับ กระบวนการในการถ่ายหนังเนี่ยเพื่อที่เราจะได้สร้างเป็นตัวละครพิเศษขึ้นมาเช่นเป็นสัตว์ประหลาดเป็นมนุษย์ต่างดาวเป็นหุ่นยนต์ก็มีแต่จริงๆเขาใช้คนเป็นนักแสดงก่อนพอใช้คนนักแสดงปุ๊บก็เอาตรงนี้เอาตัวคนที่เป็นนักแสดงเนี่ยไปสร้างเป็นภาพของกราฟิกขึ้นมาทีหลังและวิธีการที่สร้างก็ได้ก็คือใช้กล้องอย่างที่เราคุยไปเมื่อกี้เนี่ยครับก็คือเราเรียกว่ากล้องกลุ่มที่เรียกว่าเป็น motion capture นะครับ motion capture ก็คือการจับการเคลื่อนไหวของวัตถุ งั้นถ้าหลายคนเคยเห็นก็จะดูมันก็คล้ายๆเหมือนที่เราเห็นในรายการพวกผีๆพวกนี้นะคือลักษณะมันเหมือนเป็นเส้นๆเหมือนเราเรียกเป็นโครงกระดูกหรือ skeleton ขึ้นมานะครับ หลักการคือว่าเวลาแสดงถ่ายทำไปเนี่ยตัวกล้องก็จะจับภาพอาจจะมีเซ็นเซอร์ใช้อาจจะเป็นเรื่องของแสงอินฟราเรดในการจับสัญญาณว่าคนคนนั้นกำลังเคลื่อนที่ยังไงยกแขนยกขาหรือจริงๆถ้าเป็นหนังที่เป็นสมัยใหม่เนี่ยครับโอ้ตัวระบบของ motion capture นี่ละเอียดยิบมากใครเคยดูเบื้องหลังการถ่ายทำนะแค่หน้าเฉยๆเนี่ยก็จะมีจุด mark อยู่เต็มหน้าเลยเพื่อให้เห็นว่าสามารถจับการแสดงสีหน้าได้ หรือแขนขาเนี่ยก็จะมีจุด mark เต็มไปหมดเลยเพื่อจะได้จับการเคลื่อนไหวครบทั้งแม้กระทั่งนิ้วได้ แต่ที่เราได้เห็นในรายการทีวีก็ตามหรือพวกที่เป็น Ghost Hunter ก็ตามเนี่ย มันมักจะเป็นอะไรที่ง่ายกว่านั้นเป็นง่ายที่ง่ายกว่านั้นครับเป็นแค่โครงง่ายๆโครงเหมือนกับคนเป็นแค่แขนขานะครับ แล้วสิ่งเกิดขึ้นคืออะไรทำไมบอกว่าอาจารย์อย่างนี้มันก็ใช้ถ่ายคนใช่ไหมล่ะจะจับเป็นคนแต่เขาถ่ายอากาศธาตุนะเขาถ่ายต้นไม้นะทำไมมันเกิดมาได้นะครับ จริงๆหลายคนอาจจะเคยเล่นเองด้วยซ้ำนะอย่างเพื่อนผมในโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่างคุณจ่าพิชิตนะคุณหมอจ่าพิชิตเนี่ยเพิ่งซื้อมาสดๆเลยนะครับเป็นเครื่องเล่นนะครับของ เกม box นะครับเกมที่เป็นคอนโซลเกมที่ใช้เล่นเกมวิดีโอเกมเนี่ยชื่อว่า Xbox เนี่ยอาจจะคอนโซลตัวนี้ก็มีอุปกรณ์พิเศษของมันเรียกว่า Kinect นะครับหรือบางคน Kinect เป็นต้นเนี่ยครับ มันจะจับการเคลื่อนไหวของผู้เล่นได้ฉันอย่างบางคนจะเคยเล่น Nintendo Wii อาจจะนึกภาพออกเนอะก็คือเราถือแทนที่เราจะต้องมีจอยสติ๊กอย่างเดียวถือไว้ในมือเป็นด้ามจับแล้วก็ชกชกชกมันก็ชกตามให้ในตัวการ์ตูนในเกมหรือว่าเป็นดาบฟันฟันได้ถ้าเป็น Kinect มันจับเลยว่าโหคนเคลื่อนไหวไงท่าตีแบดท่าเตะฟุตบอลท่าวิ่งต่างๆ ฉะนั้นกล้องแบบนี้ครับราคาถูกๆนี่แหละครับกลับสร้างปรากฏการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับเราเห็นผีวิญญาณได้นะถ้าเป็นกล้องใหม่ๆกล้องดีๆกล้องแพงๆหรือโปรแกรมที่ใช้ในการวิเคราะห์ค่าเนี่ยที่มันดีๆเนี่ยครับมันก็จะไม่จับอะไรที่มันไม่ใช่มนุษย์นะครับเนื้อภาพนะคือมันต้องการจับมนุษย์มาดูซิว่าเราเคลื่อนไหวยังไงแล้วก็ไปใช้ในการเป็น motion capture ในโปรแกรมต่อไปแต่ถ้ากล้องที่มันรุ่นเก่าๆโปรแกรมรุ่นไม่ค่อยดีความแปรปรวนสูงมากฉะนั้นเราไปถ่ายต้นไม้ปุ๊บเนี่ยมันก็เข้าใจว่าเรากำลังถ่ายคนนั่นแหละนะครับมันก็ต้องพยายามหาทางสร้างเป็นเส้นขึ้นมาของคล้ายๆคนได้ทีนี้ต้นไม้เองก็มีลายเส้นอยู่หรือบางทีเราถือกล้องเราขยับตัวนิดเดียว ข้อมูลที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปตรงนี้ก็สร้างให้เกิดเป็นตัวการ์ตูนเป็นตัว skeleton ขึ้นในจอคอมพิวเตอร์ของเราได้ในเครื่องกล้องเราได้ซึ่งก็จะเห็นว่าเป็นบิดเบี้ยวๆนะตัวสั้นตัวหดแขนขาบิดเบี้ยว ทีนี้แหละตรงนี้เข้าประเด็นของกลุ่มที่เชื่อเรื่องเกี่ยวกับการตามล่าหาผีเลยก็บอกว่านี่ไงเนี่ยเจอผีผีหัวขาดบ้างผีตัวยาวยืดก็เป็นผีเปรตบ้างผีตัวเล็กก็เป็นผีคนแคระคือสร้างเรื่องได้สารพัดแล้วแต่สร้างในต่างประเทศมีมานานแล้ว แล้วก็มีความเชื่อถือน้อยลงเรื่อยๆเพราะมันก็ดูออกครับมองก็ดูออกมันไม่ได้จับพลังงานอะไรพิเศษเลยก็จับเรื่องการเคลื่อนไหวเป็นต้น แล้วก็อาจจะมองเป็นเชิงขำๆก็ได้อย่างผมก็เคยเอาคลิปมาโพสต์ใน Facebook เองว่าอะไรนะเขาเอาเครื่องดูดฝุ่นตั้งไว้ไปถ่ายเครื่องดูดฝุ่นก็ยังมีผีโผล่มาให้เห็นได้เป็นเส้นๆเหมือนกันเพราะว่ามันก็เป็นการจับสัญญาณขึ้นมานั่นแหละครับ นี่ถ้าเป็นลักษณะของดูขำๆดูบันเทิงก็ได้แต่ในบ้านเราเนี่ยที่ว่าเป็นอุทาหรณ์แล้วผมว่าเรื่องอย่างนี้ควรจะให้องค์กรที่เกี่ยวข้องอย่างกสทช.หรือใครก็ตามเข้ามาดูได้แล้วว่าการที่พยายามเอาเชื่อมโยงกับวิทยาศาสตร์เนี่ยเพื่อให้รายการมันดูมีความน่าตื่นเต้นคือถ้าคุณพูดว่าผีมีจริงวิญญาณมีจริงเนี่ย ไม่มีใครเถียงคุณได้หรอกเพราะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับจะเถียงก็คงไม่จบใช่ไหมครับแต่พอคุณบอกว่ามีเครื่องมือวิทยาศาสตร์จับผีจับวิญญาณได้มันก็มีประเด็น ให้ถกเถียงแล้วว่าเครื่องมือที่ว่ามันจริงหรือเปล่านะครับหรือถ้าใครติดตามข่าวนี้อยู่ก็คงจะเห็นอยู่ว่าไปเรื่องอื่นแล้วเช่นเรื่องมีการอ้างถึงประวัติศาสตร์คนก็จับผิดได้อะประวัติศาสตร์ที่คุณพูดมามันไม่ตรงเนี่ยบรรดานักประวัติศาสตร์เขาก็มีศึกษามาเยอะไม่ต้องอ้างว่าตำราเดียวกันตำราหลายตำราก็สามารถจะบอกได้ว่าที่พูดมาไม่ตรงหรือบางครั้งพูดถึงตัวละครในวรรณคดีอย่างเงี้ยนะครับผมภาพผมจำผิดมีขุนช้างขุนแผนเงี้ยเราก็รู้อยู่แล้วขุนช้างขุนแผนเป็นเรื่องแต่งขึ้นมาแต่ถ้าเกิดคุณพูดว่าขุนช้างขุนแผนกลับชาติมาเกิดเป็นคนนั้นคนนี้อันนี้ก็จะเริ่มทุกคนก็จะเริ่มมีอะไรที่มันเอะใจเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้อุทาหรณ์ของเรื่องนี้คือว่า คิดว่าคงจะต้องพยายามลดกระแสแบบนี้ลงไปนะครับรายการบันเทิงทำได้รายการ เข้าส่งวงเช่าอะไรก็คงเป็นเรื่องที่กสทช.หรือคนที่เกี่ยวข้องทางด้านนี้ที่เข้ามาดูแต่ถ้าเป็นเชิงว่าพยายามจะเอาวิทยาศาสตร์เข้ามาเชื่อมโยงแล้วก็อาจจะทำให้คนเข้าใจผิดสับสนไม่ให้ข้อมูลที่เต็มที่ที่จะทำให้ผู้ชมมีวิจารณญาณคือเราชอบอ้างอย่างนี้ใช่ไหมว่าโปรดรับชมโดยการใช้วิจารณญาณแต่วิจารณญาณจะมีได้ก็ต้องมีข้อมูลด้วยไม่ใช่อยู่เขาจะรู้เองถ้าเขาไม่เคยรู้ว่าเครื่องมันไม่ใช่เขาก็จะไม่รู้สักทีว่า เหมือนกับถูกเชื่อทำให้เชื่อผิดๆนะครับฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องคุยกันนะครับซึ่งผม <laughs> ช่วงนี้มาสองวันนี้นักข่าวสัมภาษณ์แหลกเลยครับโอ้มาตั้งแต่เช้าเย็นเช้าเย็นเลยนะผมก็ห่วงตัวเองกันเพราะว่าได้ข่าวว่ารายการนี้เขาก็ไปไล่ฟ้องนะผมมีรุ่นน้องอีกคนที่เขาเป็นคนแรกๆเลยที่อธิบายที่เชิงวิทยาศาสตร์ว่าไอ้เน็ตมันทำยังไงโปรแกรมทำไง เขาออกจดหมายแจ้งความฟ้องหมิ่นประมาทด้วย <laughs> ก็เสี่ยงภัยตัวเองฉะนั้นถ้าผมโดนอะไรขึ้นมายังไงหวังว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องกฎหมายก็มาช่วยเป็นทนายกันหน่อยนะครับทีนี้ไหนๆก็เปิดประเด็นมานี้นะครับผมว่าก็คงสนุกสนานนะครับ มันก็ผมก็ยังไม่ได้ ไปดูต่อว่าเขาพูดอะไรบ้างมีแต่ท่านหนึ่งบอกว่าไงครับคุณธงชัยบอกว่างานแถลงฝั่งนู้นกำลังอ้างอิงอาจารย์พอดีซวยแล้วสิครับ <laughs> โอเคเอาก็ว่ากันไปนะครับนะว่าเขาลากผมได้นี่คงสนุกสนานทีนี้พอดีก่อนเข้ารายการนี้ก็มีนักข่าวโทรมาอีกครับ แล้วมันความเชื่อมโยงกันอีกแต่ก็พยายามจะไม่ระบุชื่อคนนะคือในบรรดาพิธีกรของรายการเนี่ยมีประเด็นปัญหาเกิดขึ้นมาแล้วพอพิธีกรท่านหนึ่งในรายการเนี่ยมีการพูดถึงประวัติตัวเอง ว่าเคยประสบอุบัติเหตุนะครับนะเพจแหม่มโพธิ์ดำนะครับได้เคยพูดถึงพิธีกรในรายการว่าเคยประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต49วันแล้วฟื้น ระหว่างที่ยังไม่ได้ฟื้นได้ไปทัวร์นรกสวรรค์ เนาะแล้วก็บอกว่าเป็นหลักฐานนะครับแล้วก็ออกมาแล้วก็บอกว่าจริงเหรอพูดง่ายๆคือจริงเหรอนะครับบอกว่าเนี่ยบอกว่าเคยรถคว่ำแขนหักขาหักคอหัก ตายไป49วันแล้วก็ไปทัวร์นรกสวรรค์ยมบาลกลับมามียานทิพย์ก็เลยคุยกับผีได้เรียกผีเรียกสุรกายต่างๆมาคุยได้นะครับ ทางเพจแหม่มโพธิ์ดำขอ ข้อมูลว่าประสบอุบัติเหตุที่ไหนยังไงปีอะไรรักษาโรงพยาบาลอะไรอันนี้ก็ความรู้ใหม่ผมเลยว่าเกิดวิพากษ์เรื่องนี้คือมันขยายไปหลายเรื่องครับนักข่าวก็โทรมาถามผมว่าอาจารย์เป็นไปได้เหรอตายแล้วฟื้น ก็ยาวอีกเรื่องนึงนะครับฉะนั้นอันนี้ยังไม่โพสต์นะครับพอดีเมื่อกี้วันการวุ่นๆทำงานอยู่เลยไม่ได้โพสต์เรื่องนี้นะครับก็มีโอกาสมานั่งคุยสดๆเนี่ย พรีเมียร์ในรายการนี้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยกลับไปโพสต์ใน Facebook อีกทีนึงนะครับเพราะว่าเรื่องตายแล้วฟื้นเป็นไปได้ไหม ก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่ค่อนข้างจะมีในกลุ่มของความเชื่อคนไทยค่อนข้างเยอะนะครับเรื่องว่าตายไปแล้วฟื้นขึ้นมาถ้ามาพูดในเชิงศาสนาเนี่ยในศาสนาพุทธไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้เท่าไหร่แต่ว่าถ้าโดดเด่นนะก็อาจจะศาสนาคริสต์ถ้าใครเป็นคริสตศาสนิกชนก็คงจะเข้าใจนะครับเรื่องของพระเยซูคริสต์ใช่ไหมครับที่เสียชีวิตแล้วแล้วก็ไว้ที่ถ้ำนะครับในผมจำไม่ได้ว่าที่ถ้ำที่ไหนแต่ว่าพอ3 วันผ่านไปท่านก็ฟื้นกลับขึ้นมาอีกทีหนึ่งเป็นต้นเนี่ยนะครับความเชื่อเรื่องตายแล้วฟื้นเนี่ยในแต่ละวัฒนธรรมก็มีอยู่นะครับก็มีอยู่เหมือนกัน แล้วมันมาจากยังไงบ้างนะครับก็ลองหาข้อมูลเนี่ย วันก่อนก็มีคนโพสต์เข้าไปถามในกลุ่มวิทยาศาสตร์ผมกลุ่มว่ากอนะครับที่อยู่ใน Facebook เหมือนกันด้วยเคสเนี่ยว่ามีเคสเรื่องของเมื่อปี 57 นะครับคุณยายคนหนึ่งวัย 95 ปีเสียชีวิตแล้วประมาณตี 3นะครับญาติจัดพิธีศพช่วงเย็นนะครับเสียชีวิตวันหนึ่งตอนตี 3เช้ามืดจัดศพช่วงเย็นแต่เมื่อจับร่างกายคุณยายปรากฏว่าเนื้อตัวกลับอุ่นขึ้นมาเหมือนนอนหลับ เหมือนคนกำลังนอนหลับอยู่ชีพจรกลับมาเต้นนะครับคุณยายฟื้นจากความตายนะครับอย่างมหัศจรรย์คุณยายรีบส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนญาติแจ้งว่าก่อนตายสั่งเสียว่าถ้าหากหมดลมหายใจอย่าฉีดยาเลยนะอย่าฉีดยาฉีดศพเลยนะเป็นเรื่องนี้ก็เป็นไปได้เหรออะไรเงี้ยครับ ก็มีเคสอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะครับนี่บอกอีกเคสหนึ่งคุณลุงวัย56ปีจังหวัดนครพนมเมื่อวันที่2ธันวาคมปวดศีรษะอย่างรุนแรงแพทย์แจ้งว่าคุณลุงอาการไม่ดีนักชีพจรอ่อนแล้วแต่ทางญาติตัดใจไม่ยื้อชีวิตก็เซ็นอนุมัติถอดเครื่อง ออกซิเจนเครื่องช่วยออกซิเจนหายใจออกไปนะครับทางญาติก็ทางภรรยาไม่ยินยอมให้ฉีดฟอร์มาลีนร่างกายเด็ดขาด ไม่คาดฝันเมื่อลุงวัย56ปีกลับมามีลมหายใจอีกครั้งนะครับบอกว่า ร่างกายได้หยุดหายใจประมาณ5ชั่วโมงหลังจากแพทย์ถอดเครื่องช่วยแล้วแต่สุดท้ายคุณลุงก็เสียชีวิตสิ้นลมอย่างสงบญาติทำพิธีทางศาสนาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เคสอย่างนี้ก็เป็นเรื่องน่าคิดนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยในอดีตเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ในมุมที่เรื่องของการวินิจฉัยโรคเช่นเอาชาวบ้านทั่วๆไปเลยสิบอกว่าอ๋อญาติตายแล้วเป็นต้นนะครับแต่การที่เราจะบอกว่าคนเราตายหรือไม่ตายเนี่ยครับในทางการแพทย์เนี่ยมันมีการต้องระบุข้อมูลต่างๆด้วยนะครับ มีอะไรบ้างที่เรารู้จักกันก็คือว่าอาจจะต้องมีการดูเรื่องเกี่ยวกับไม่หายใจ หัวใจหยุดทำงาน สมองหยุดการทำงานเป็นต้นนะครับเพราะสุดท้ายมันก็คือฟังก์ชันการทำงานต่างๆของร่างกายก็ไม่มีการทำงานแล้วเนี่ยเราจะวัดอะไรได้บ้างถ้าหัวใจ เราก็วัดการดูของคลื่นหัวใจนะครับไม่ใช่แค่ดูว่ามันเต้นหรือเปล่ามันมีคลื่นไหมถ้ามันหยุดจริงๆก็หายไปนะครับ แต่ข้อมูลบอกว่าปกติแล้วแพทย์จะลงความเห็นเรื่องเสียชีวิตเนี่ยปกติต้องมีการรอกฎเกณฑ์จะต้องรอ6ชั่วโมงแล้วก็ลงความเห็นเรื่องเสียชีวิตนะครับ ในกรณีที่เรามักจะได้ข่าวอย่างนี้เป็นต้นว่าคนตายแล้วฟื้นเนี่ยเอาเข้าจริงๆก็ไม่ค่อยจะมีเคสที่ว่าฟื้นขึ้นมากลับมามีชีวิตนะครับอาจจะแบบว่าวุบวับวุบวับอย่างนี้ว่าเอ๊ะกระพริบตาได้หรือว่าเหมือนหายใจได้ตัวอื่นได้ชีพจรได้ สภาวะอย่างนั้นมันก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเรื่องของที่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับเป็นเมื่อก่อนก็คือสมมติว่าการวินิจฉัยก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย สภาพร่างกายก็อาจจะยังไม่เต็มที่จะเรียกว่าไม่ได้เต็มที่คือเขาเป็นผู้ป่วยวิกฤตนั่นแหละครับชีพจรก็เต้นอ่อนบางทีเราจับชีพจรนึกว่าไม่มีชีพจรแล้วอาจจะมีอยู่บ้างก็ได้สำหรับชาวบ้านทั่วๆไปนะหรือว่าหมดลมหายใจอะไรเงี้ยแต่ว่าคนกลุ่มนั้นอาจจะไม่ได้ผ่านการวัดด้วยเครื่องนะครับไม่ผ่านการวัดด้วยเครื่องวัดหัวใจคลื่นไฟฟ้าหรือคลื่นสมองเป็นต้นมันอาจจะมีเคสที่ว่าร่างกายก็อาจจะเหมือนหยุดแล้วแต่คลื่นสมองยังทำงานเป็นต้นนะครับ แต่โดยพื้นฐานก็คือว่าก็ไม่ได้ฟื้นขึ้นมานะครับ บางครั้งที่เราจะเจอกันบ่อยก็คือว่าเรื่องเกี่ยวกับร่างกายที่เหมือนกับกล้ามเนื้อมีการกระตุกเกิดขึ้นหลังจากการตายไปแล้วเช่นหนังตากระตุกเปิดขึ้นมามือกระตุกเปิดขึ้นมาเกิดขึ้นได้ในเชิงของร่างกายนะครับเป็นกล้ามเนื้อหรือเซลล์ต่างๆแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นการฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับฉะนั้นโดยภาพรวมอันนี้จะ ในการแพทย์ปัจจุบันผมต้องถือว่าเรื่องของการตายแล้วฟื้นเป็นไปไม่ได้นะครับเรามีข่าวตายแล้วฟื้นเราไปฟังข่าวปุ๊บเตรียมตัวได้เลยว่าจริงๆก็ไม่ได้เป็นลักษณะนั้นหรอกนะ แพทย์ก็อาจจะมายืนยันค่อนข้างชัดเจนว่าไม่ได้ฟื้นหรอกนะแต่ว่าเป็นลักษณะที่เข้าใจผิดกันไปเองเรื่องของตัวนิ่มมันผมเคยโพสต์นะผมจำได้ผมเคยโพสต์คือบางทีบอกว่าตายแล้วต้องตัวแข็งสิทำไมมาดูอีกทีนึงตอนเปิดฝาโลงมาจะทำพิธีแล้วทำไมตัวนิ่มอันนี้เป็นสภาวะของลักษณะของเซลล์ร่างกายนะครับที่มันเหมือนกับกลับมาทำงานไม่ใช่กับทำงานเหมือนกับการย่อยสลายที่เกิดขึ้นเนี่ยครับมันทำให้ตัวโครงสร้างของร่างกายที่ดูเหมือนกล้ามเนื้อมันเกร็งแข็งไปแล้วเนี่ยสารเคมีที่ทำให้กล้ามเนื้อเกร็งแข็งมันเสียสภาพไปแล้วเมื่อเสียสภาพไปแล้วมันจะมีจังหวะหนึ่งที่กลับมานิ่มใหม่ประมาณช่วง24 ชั่วโมงถึง48 ชั่วโมงเนี่ยครับแล้วก็อาจจะสุดท้ายก็จะแข็งใหม่อีกรอบหนึ่งได้ อันโดยภาพรวมนะครับคนก็ไม่น่าจะตายแล้วฟื้นเพราะฉะนั้นกลับมาที่พิธีกรท่านที่ว่าแล้วบอกตายไป49วันแล้วฟื้นเนี่ยผม49นาทีอย่างที่เกริ่นเมื่อกี้ก็ยังยากเลยใช่ไหมครับหรือ49ชั่วโมงก็เป็นไปไม่ได้49วันนี่ก็ คล้ายๆเหมือนเวลาอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นจะมีประเภทนี้ครับตายไป49วันกลับมาฟื้นใหม่มันก็ เอาเป็นว่าเคสนี้ก็ถ้าเกิดฝากตอบทางนักข่าวไปด้วยก็ว่าคงเป็นไปไม่ได้ทางวิทยาศาสตร์นะครับส่วนเรื่องจริงเป็นยังไงก็คงเป็นเรื่องที่เขาจะไปไล่จี้กันเอาเองนะครับผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับนะ โอเคครับก็บอกว่าเรากลับมาเรื่องสบายๆกันบ้างดีกว่านะครับเราในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจริงๆมีเรื่องสบายๆหลายๆเรื่องให้นั่งคุยกันนะครับเรื่องสิ่งมีชีวิตดีกว่านะครับสิ่งมีชีวิตดีกว่าจะได้สบายใจขึ้นนะครับเราเริ่มตั้งแต่สิ่งมีชีวิตเล็กๆน่ารักน่ารักหนึ่งก็คือกลุ่มเห็ดก่อนนะครับเมื่อกี้ก็มีคนโทรมาถามนะครับก็โทรมาถามเหมือนกันนะครับเขาบอกว่ามีการพบเห็ดที่ดูแล้วหน้าตาแปลกมากแล้วคนก็ตื่นเต้นกันแล้วก็ไปโพสต์แล้วก็การไปโพสต์เนี่ยอาจจะโพสต์ไว้ค่อนข้างไกลคือบอกว่าอาจจะบอกว่าเป็น1ใน10เห็ดสำคัญของโลกหายากมากนะครับ ถ้าเรานึกจินตนาการนะครับคืออาจจะถ้าเกิดใครเห็นใน Facebook แล้วคงจะรู้ทรงมันจะคล้ายๆเหมือนกลมๆนะครับแล้วก็เหมือนกับเป็นดอกไม้เพราะว่ามันเหมือนกับมีกลีบออกมาโดยรอบเลยนะครับก็เป็นเห็ดที่ดูแปลกมากนะครับดูสวยบางคนบอกว่าดูคล้ายเห็ดเผาะที่เรากินกันเนี่ยครับบางคนบอกว่าเอากินช่วงนี้เป็นช่วงหน้าเห็ดเผาะเลยแต่มันก็จะไม่ค่อยมีกลีบออกมาสวยๆแต่ตรงกลางจะคล้ายๆกันใช่ไหมครับลูกกลมๆพวกนี้นะครับ พวกนี้จะเป็นกลุ่มที่อาจจะเรียกบางคนเป็นเห็ดที่เรียกเป็น star เป็นเหมือนกับดาวเป็นต้นหรือเป็น earth star ดาวดินนะครับ เจ้าเห็ดที่ว่าเนี่ยครับก็คือถ้าตามชื่อไทยก็เรียกว่าเห็ดดาวดินนะครับเป็นเห็ดดาวดินเป็นยังไงก็ได้ข้อมูลจากกลุ่มงานวิจัยกีฏวิทยาและจุลชีววิทยาป่าไม้นะครับมาช่วยอธิบายเรื่องนี้นะครับก็บอกว่าเห็ดดาวดินเนี่ยก็เป็นเห็ดที่กลุ่มที่บอกว่าเป็นเห็ดเฉพาะตัวเนี่ยครับลักษณะเป็นรูปดอกอ่อนๆนะครับมีทรงกลมแล้วก็มีก้านเล็กๆอาจจะมีบ้างก็ได้นะครับแต่ว่าพอมันแก่ตัวเนี่ยครับตัวเปลือกเนี่ยมันก็จะฉีกออกนะครับมันเหมือนเปลือกหุ้มนะฉีกออกแล้วฉีกออกมาก็คลี่ออกมาจนกระทั่งเหมือนกับเป็นดอกไม้โดยรอบหรือคนเรียกเป็นลักษณะเหมือนดาวคนก็เลยชอบเรียกว่าเป็นเห็ดดาวดินที่ว่านะครับตรงกลางที่กลมๆเนี่ยจริงๆก็เหมือนกับเป็นอับที่เก็บสปอร์นะครับพวกเห็ดส่วนใหญ่ก็จะมีลักษณะการแพร่พันธุ์เนี่ยโดยการที่พ่นเป็นละอองฝอยๆของสปอร์ออกมาเมื่อตอนที่มันเต็มที่แล้วนะครับ กลุ่มเห็ดดาวดินในประเทศไทยมี2จีนัสหรือว่า2สกุลนะครับฉะนั้นก็กลุ่มสกุลนึงก็คือกลุ่มเห็ดดาวดินที่เราบอกว่าเขามาเจอ ภาพกันแล้วก็ตื่นเต้นกันแต่กลุ่มนึงก็คือกลุ่มของที่บอกว่าเป็นเห็ดเผาะนั่นแหละครับจริงๆก็เป็นกลุ่มใหญ่ๆโดยรวมก็อยู่ด้วยกันนะครับก็เห็ดดาวดินจริงก็มีหลายหลายสปีชีส์นะครับในรายละเอียดว่าไป แล้วก็เห็ดกลุ่มนี้ทำหน้าที่เป็นผู้ย่อยสลายนะครับอยู่ตามพื้นที่ชื้นแฉะต่างๆมันก็ย่อยสลายพบได้ทุกภาคของประเทศเพราะฉะนั้นอย่างเบสิกพบได้ทุกภาคของประเทศคืออะไรคือผมเองก็เคยเห็นนะครับผมก็เคยสมมติว่าตอนเด็กๆกับวัยรุ่นเราเคยเดินป่าบ้างเดินเข้าไปป่าอะไรเขาใหญ่ก็เคยเห็นลักษณะทรงคล้ายๆกันอย่างนี้ครับนะก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นของที่แปลกจนแบบหายากสุดๆอย่างที่ว่านะครับ กินได้ไหมคำตอบก็คือว่าไม่มีรายงานว่ากินได้แล้วก็จริงๆเท่าที่ฟังคอมเมนต์จากแฟนเพจที่เข้ามาก็บอกว่ากินไม่ได้หรอกจากข้างในมันเป็นสปอร์แล้วก็เหม็นๆนะครับว่าไม่มีใครนิยมแต่อย่างเห็ดเผาะตอนมันยังนิ่มๆอยู่คงได้แต่ถ้าแห้งแล้วก็แตกออกคงไม่ได้เห็ดเผาะเป็นเห็ดที่เป็นเห็ดเศรษฐกิจอันนึงนะครับอันในภาพรวมไม่ใช่เป็นเห็ดหายากอะไรนะครับยังอยู่ในกลุ่มที่ยังพอมีแล้วก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่จะสูญพันธุ์นะครับแต่ว่าถ้าใครสนใจก็ไปศึกษาไปตามแหล่งเนี่ยครับอุทยานแห่งชาติต่างๆพื้นที่ต่างๆก็จะเจอเห็ดพวกนี้สวยงามนะครับฉะนั้นใครอยากจะเห็นภาพก็ลองไปดูนะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในเห็ดที่สวยงามทีเดียวนะครับ ต่อจากเรื่องของเห็ดนะครับก็จะเป็นเรื่องของแมลงอีกตัวหนึ่งที่ผมโพสต์ไปเมื่อตอนบ่ายนี้เองเพราะคิดว่าน่าจะมีคนได้แชร์ส่วนนี้กัน ตามมาในไม่ช้านี้เพราะเดี๋ยวคงต้องเจอเพราะเข้าหน้าฝนแล้วนะครับหน้าฝนจริงๆที่น่ากลัวไม่ใช่แค่เรื่องของโรคอย่างโรคพวกโควิดที่เรากำลังกลัวกันตอนนี้แต่เราเปิดเทอมแล้วใช่ไหมครับผมว่าตอนนี้วุ่นวายกันมากเลยเปิดเทอมนี่เด็กนักเรียนก็เรียนกันแบบที่กลัวกันไปหมดเดี๋ยวคงต้องหาโอกาสโพสต์อีกเพราะว่าผมยังอยู่ในฝั่งของคนที่แบบว่าไม่ถึงต้องกลัวขนาดนั้นนะครับโดยเฉพาะในประเทศไทยนะ อะไรอย่างยุงนี่ตอนนี้น่ากลัวมากเพราะว่าก็นำไข้เลือดออกยุงเนี่ยจริงๆหรือไข้เลือดออกจริงๆน่ากลัวกว่าโควิดมากนะครับน่ากลัวมากผมก็ตีทุกวันนะกลับกลายเป็นว่าคนไทยชินแล้วไม่ค่อยจะกลัวมันนะผมแต่ผมไม่ได้เลยนะผมเนี่ยอยู่บ้านนี่เปิดทั้งเครื่องดักยุงไม้ตียุงฉีดยากันยุงเนี่ยกลัวลูกสาวโดนกัดไปนะครับแปลกมันชอบกัดเด็กด้วยนะอันนี้ที่รูปที่โชว์ไปคือรูปแมลงก้นกระดกนะครับนะจริงๆในรูปอาจจะตัวใหญ่มากแต่ความจริงตัวเล็กๆประมาณสักเซนติเมตรนึงนะครับ ก็จะเห็นคนแชร์รูปเจ้าแมลงนี้มาค่อนข้างเยอะแล้วในอดีตนะครับแต่ส่วนใหญ่การแชร์รูปมักจะเป็นแชร์แบบเกินความจริงนะน่ากลัวเกินความจริงเช่นเป็นรูปแมลงตัวนี้แล้วก็รูปคนมีแขนขาเวอะเลยนะบอกว่าโดนถ้าโดนมันกัดเนี่ยก็คือแขนขาเวอะเลยนะครับก็เป็นหนึ่งในแมลงที่จริงๆแล้วก็เป็นแมลงต้องระวังนะครับเพราะว่ามันก็เป็นแมลงตามธรรมชาติมีทั่วๆไปตัวเล็กๆที่ว่าแล้วจุดเด่นมันคือมันจะตัวสีดำๆส้มๆดำๆส้มๆสลับกันแล้วมันชอบยกหางสูงขึ้นมาคนก็เลยชอบเรียกว่าแมลงก้นกระดกนะครับแล้วมันชอบเข้าในบ้านนะมันชอบเข้าไปในบ้านเพราะว่าบางทีก็บ้านเราก็อุ่นกว่าชื้นน้อยกว่ามันก็เข้าไปดูตามเตียงที่นอนได้ก็อันตราย แมลงก้นกระดกมีสารพิษชื่อว่าพีเดรินนะครับอยู่ในเลือดของมันฉะนั้นเจ้าตัวสารพิษนี่แหละที่เป็นปัญหา คือถ้าเราโดนมันไม่กัดเราครับแต่ว่าถ้าเราไปตีไปบี้ไปบดมันนะครับบางทีแค่บางคนโดนเนี่ยไอ้เจ้าสารพิษที่ออกมาเนี่ยครับมันระคายเคืองสูงมากนะครับมันก็จะแพ้ที่ผิวหนังได้ปกติก็เกิดเป็นผื่นอักเสบได้ยิ่งไปเกายิ่งไปผื่นก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับอันตรายมากคนก็หลายคนก็ส่งรูปมาให้ดูเลยว่าโหโดนแล้วแสบมากเลยนะครับงั้นทางที่ต้องแก้คือว่าถ้าโดนปุ๊บนะรีบล้างน้ำเลยครับนะใช้น้ำสบู่ล้างประคบเย็นใช้ประคบเย็นนะครับอย่าไปใช้พวกยาหม่องอะไรที่เป็นร้อนๆนะครับ ทานยาแก้แพ้ได้ยาแก้แพ้ก็ช่วยในการพวกคลอเฟนารามีนก็ได้นะครับแอนตี้ฮิสตามีนต่างๆนี่ก็ช่วยลดอาการแพ้ได้นะครับถ้าไปพบแพทย์ซะถ้าเกิดมีแผลที่ใหญ่โตนะครับในเพจของสำนักควบคุมพืชและวัสดุการเกษตรก็ให้ข้อมูลด้วยว่าสามารถจะใช้ว่านหางจระเข้ทาได้ด้วยเหมือนกันนะครับฉะนั้นระวังนะครับถ้าเกิดเจอระวังเขี่ยออกจากบ้านกวาดออกไปทิ้งเลยหรือบางคนบอกว่าใช้เทคนิคเอาสกอตเทปแปะตัวมันแล้วก็ หยิบไปแล้วก็ทิ้งก็ได้แต่อย่าเอามือไปโดนนะครับอย่าไปมือไปโดน ต่อจากเรื่องแมงก็ตกมาที่ตั๊กแตนนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่น่าสนใจและน่าจับตามองผมกำลังรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่รู้สึกว่ามันมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นเยอะไปหมดนะทั้งโรคระบาดใช่ไหมครับโรคระบาดโรคระบาดใหม่จะมีเรื่องไข้หวัดหมูตามมาอีกนะครับแล้วก็จะมีเรื่องอะไรแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดก็เกิดขึ้นหลายจุด ตอนนี้ปัญหาเรื่องตั๊กแตนก็น่ากลัวครับแล้วมันก็ค่อยๆใกล้เข้ามาที่บ้านเราแต่หวังว่าจะไม่มาถึงนะครับถ้าเราตามข่าวเรื่องตั๊กแตนจะงงๆหน่อยเพราะตอนนี้มันจะมี2ทิศทางนะครับทิศทางหนึ่งก็คือจากฝั่งทางด้านตั๊กแตนทะเลทรายมาจากทางแอฟริกาเข้ามาทางจะเรียกว่าอาหรับก็ได้แล้วก็ตอนนี้ล่าสุดมันมาถึงอินเดียแล้วถือว่ามาค่อนข้างไกลกว่าที่เป็นในทุกปี และพอดีเป็นข่าวขึ้นมาเพราะว่าฝั่งอีกด้านหนึ่งของประเทศไทยเราคือเพื่อนบ้านทางฝั่งลาวก็มีตั๊กแตนระบาดเหมือนกันคนก็แตกตื่นว่าเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่านะครับแล้วผมก็เพิ่งโพสต์ไปว่าอย่าไปขำนะอย่าบอกว่าโอ๊ยมาเมืองไทยเลยนะเดี๋ยวเราจะจับทอดกินใส่แม็กกี้กินอะไรเงี้ยครับคือเวลาตั๊กแตนมาระบาดเนี่ยมันมหาศาลจริงๆครับมันมหาศาลจริงๆกินก็ไม่ทันหรอกครับนะถ้ามันลงพื้นที่ตรงไหนก็คือไร่ข้าวโพดหายเกลี้ยงเลยนะครับนั้นอย่าให้มาเลยนะครับแต่ว่าถ้าที่ฟังดูเป็นความเป็นไปได้คือค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากที่มันจะข้ามมาในตอนนี้ทางด้านของสำนักควบคุมพืชและวัสดุการเกษตรเช่นกันนะครับของกรมวิชาการเกษตรก็บอกว่าเป็นไปได้ยากที่จะข้ามมามันไม่ค่อยเหมาะสมเช่นตั๊กแตนฝั่งลาวแล้วก็แตน เรียกว่าตั๊กแตนไผ่ตัวมันจะเล็กๆนะครับเขียวๆกินไม่ค่อยได้หรอกครับถ้าที่ทราบมากินไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่แล้วก็ตุกเนี้ยมันก็จะค่อนข้างจะทำลายค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยเหมาะไม่ค่อยชอบกับความชื้นในบ้านเราส่วนตั๊กแตนที่มาจากฝั่งทางด้านทะเลทรายนั้นเป็นตั๊กแตนตัวใหญ่เลยเป็นตั๊กแตนทะเลทรายเนี่ยก็ค่อนข้างตัวใหญ่อันนี้อาจจะทอดได้เพราะคนฝั่งแอฟริกาเขาก็ทอดกันแต่ว่าเวลามันเยอะจริงๆก็น่ากลัวก็หวังว่ามันจะไม่สามารถบินข้ามหิมาลัยมาถึงบ้านเรานะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีข่าวว่าเข้าอินเดียแล้วมาพม่าได้อันนั้นเตรียมตัวช็อกกันได้นะครับโอเคใครอยากรู้รายละเอียดนะครับไปอ่านใน Facebook ผมได้นะครับให้ข้อมูลรายละเอียดยิบมากเลยนะครับแต่วันนี้คงได้แค่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
SciFind ค้นแบบวิทย์คิดแบบอาจารย์เจษฎ์ดำเนินรายการโดย รองศาสตราจารย์ดรเจษฎา เด่นดวงบริพันธ์ ทุกวันศุกร์ Magnet Time 16:30 น.ถึง 17 น. 101.5 FM